เบสท์ รักษ์วนีย์ตอบชัดว่าที่คนรักอายุ ห้าสิบ ค่ะ เป็นลูกตลกที่นอกจากจะมีความสามารถและเก่งเรื่องการทำคอนเทนต์แล้ว เธอยังเป็นสาวที่สวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับเบสท์ รักษ์วนีย์หรือเบสคำสิงห์ลูกสาวคนสวยของสมรักคำสิงห์ที่เรียกได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์สามล้านสามซับมาสามารถทำเงินได้หลักล้านกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับเบสคำสิงห์เรียกได้ว่าเป็นทายาทนักมวยที่เรียกว่าสวยและมีผู้ติดตามมากมายกันเลยทีเดียว ด้วยความสามารถและความสวยของเธอนั้นทำให้เธอเคยผ่านเข้ารอบ ห้าสิบ คนสุดท้ายในเวที Miss Thailand สองพันสิบหก อีกด้วย เธอจบการศึกษาจากโรงเรียนสตรีวิทยา สอง ที่เรียกได้ว่าเป็นสาวกิจกรรมตัวแม่เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะเธอนั้นไม่ว่าจะมีงานอะไรก็มักจะได้เป็นส่วนร่วมกับโรงเรียนอยู่เสมอ โดยในตอนนี้เธอศึกษาที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต และมีช่อง YouTube ชื่อคำสิงแฟมิลี่ มียอดผู้ติดตามกว่า สาม ล้านซับ ซึ่งเป็นผลงานจากการทำช่องมาตั้งแต่ช่วงปิดเทอมชั้นม หก เพื่อนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของเธอนั่นเองค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากฝีมืออย่างเบสคำสิงห์ งานปังงานแน่น แต่สำหรับเรื่องหัวใจของเธอเพิ่งโสดท่ามกลางกำลังใจที่ส่งให้เธอนั้นอย่างล้นหลาม ล่าสุดเธอก็ได้เปิดใจในรายการชาใจชาเลนจ์เปิดถึงสาเหตุสเปคหนุ่มที่บอกว่าสเปคที่อยากได้มีในอนาคตคือเป็นคนที่ชัดเจนมากๆนะ มีสเปคตั้งแต่เด็กๆและทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่คือชอบคนที่โตกว่า ถามว่า ห้าสิบ ไหม เอาจริงนะหนูไม่ติดค่ะ แต่คนอาจจะมองว่าคบกับคนแก่เธอต้องอยากได้สมบัติเขาหรือเปล่า ชาวเน็ตถึงถามอย่างนี้ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าโตกว่าเราคุยรู้เรื่องอะไรก็ได้เลย คือหนูเป็นผู้นำครอบครัว คนนั้นก็ต้องว่าเป็นผู้นำกว่าหนู ก็ต้องดูแลเรา ดูแลลูกของเราบริวารครอบครัว ได้เลยค่ะ ถ้าโตเราไม่กี่ปี แต่ความคิดที่โตได้ การวางแผนอนาคตเลยค่ะ